สองรังนะคะ รังที่หนึ่งค่ะ รังที่สอง เราออกแล้วนะคะสองรัง เดี๋ยวเราไปรังที่สามกันค่ะ
เล็กๆนะคะเนาะมันจะเป็นอันตรายค่ะ จะต้องเอาออกไปก่อนถึงวันงานนะคะ นี่ค่ะ
คักคักโคราชขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ อยู่กับตูนชัยนัททีมงานคักคักโคราชค่ะ วันนี้ตูนอยู่กับทีมงานพ่อพานผึ่งพงทาซานปลาแดกค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่โรงเรียนสารศาสตร์โคราชค่ะ มาเอารังผึ้งออกจากอาคารเรียนนะคะ นี่ค่ะ อยู่ยอดตึกเลยค่ะ อยู่ชั้น7เลยนะคะ ตูนถ่ายให้เห็นชัดๆเลยค่ะ วันนี้ตูนอยู่ ติดขอบรังเลยค่ะ <laughs> ไม่ใช่ติดขอบสนามนะคะ วันนี้อยู่ติดขอบรังผึ้งเลยค่ะ ห่างจากรังผึ้งประมาณ 3 เมตรนิดๆค่ะ แต่ว่าตูนใส่อุปกรณ์ safety อย่างดีนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ รังผึ้งอยู่ในอาคารเรียนนะคะ มัน จะเป็นอันตรายกับเด็กๆนะคะเนาะเพราะฉะนั้นต้องเอาออกไปค่ะ ให้เขาไปอยู่ตรง ที่อื่นนะคะ ในป่านะคะเนาะเอาออกไปเพราะว่าเดี๋ยวอีกไม่กี่วันที่โรงเรียนจะมีงานคริสต์มาสนะคะเนาะเพราะฉะนั้นเสียงดังพอเสียงดังปุ๊บ ผึ้งก็จะลงไปกวนเด็กๆนะคะเนาะมันจะเป็นอันตรายค่ะ จะต้องเอาออกไปก่อนถึงวันงานนะคะ นี่ค่ะ วินาทีพ่อพานและทีมงานนะคะ พ่อพานผึ่งพงทาซานประแดกแล้วก็พานขาวแล้วก็ พี่วรพจน์ริ้วแดงค่ะ ช่วยกันค่ะ3คนรังผึ้งใหญ่มากเลยค่ะ ตูนอยู่อีกช่องหน้าต่างหนึ่งนะคะหน้าต่างถัดไปเป็นพ่อพาน แล้วก็พ่อพานขาวนะคะ แล้วก็พี่วรพจน์ริ้วแดงค่ะ ช่วยกันนะคะ ช่วยกัน3คน ส่วนตูนกับพานหม่องก็ถ่ายคลิปนี่แหละค่ะ <laughs> ตูนตั้งกล้องไลฟ์สดด้วยนะคะ แล้วก็ ถือกล้องตัวเล็กยื่นมือออกไปถ่ายนอกหน้าต่างแบบนี้ค่ะ อยากให้เห็นมุม อยากให้เห็นภาพนะคะ ว่าเนี่ยค่ะทำงานกันยังไงรังผึ้งอยู่ตรงไหนนะคะ ของอาคาร อยู่นอกตัวอาคารค่ะ อยู่นอกตัวอาคาร เราเปิดหน้าต่างออกไปพอก็มีวิธีการนี่แหละค่ะ ใช้ไม้ใช้ มีดใช้สวิงนะคะ นี่ค่ะ ใช้ควันนะคะเนาะวิธีการทำงานของพ่อพานครับทีมงาน ตูนวันนี้มีโอกาสได้เข้าไปใกล้หน้างานมากที่สุดเลยค่ะ ห่างจากรังผึ้งนิดเดียวค่ะ ประมาณ3เมตรกว่าๆนี่ค่ะ อยู่อีกช่องหน้าต่างหนึ่งค่ะ รังใหญ่มากเลยค่ะ อันนี้รังที่1นะคะ อันนี้รังที่1ค่ะ มีอีก1รัง เดี๋ยวตูนถ่ายให้ดูรังที่1ให้เสร็จก่อนนะคะ รังที่1เสร็จแล้วจะพาไปดูรังที่2ค่ะ แต่รังที่1นี้ใหญ่มาก ใหญ่มากๆเลยค่ะ แล้วก็อยู่สูงอยู่ชั้น7เลยค่ะ อยู่ชั้น7ของอาคารนะคะเนาะ ชั้นสูงสุดของอาคารเลย เดี๋ยวตูนจะถ่าย ลงไปให้เห็นข้างล่างนะคะ ว่ามันสูงแค่ไหนนะคะเนาะ นั่นค่ะ ด้านล่างนะคะเนาะ อันนี้เราอยู่บนยอดตึก แม่ผึ้งก็จะบินวนเต็มเลยค่ะ ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ผึ้งหลวงนะคะเนาะ เป็นผึ้งหลวง เพราะงั้นตัวเขาจะใหญ่มากเลย แต่ตูนใส่อุปกรณ์ safety อย่างดีแล้ว ตูนก็เลยยื่นมือออกไปถ่ายได้นะคะ ไม่อันตรายค่ะ safety อย่างดีเลยค่ะ อยากเก็บภาพมาฝากนี่ค่ะ ข้างล่างนะคะ ถ่ายลงไปข้างล่าง แล้วเราอยู่ยอดตึกกันค่ะ พยายามจะเคลียร์ออกให้หมดค่ะ อยากให้พี่น้องได้เห็นเวลาพ่อพานทำงานนะคะ พ่อพานกับทีมงานทำงาน ตูนก็เลยไปติดขอบรังเลยค่ะ วันนี้นะคะ ติดขอบรังเลย ตั้งกล้องไลฟ์สดด้วย แล้วก็ยื่นมือออกไปนอกหน้าต่าง เพื่อที่จะใช้กล้องถ่ายให้เห็นมุมนี่ค่ะ เพราะว่ากล้องที่ตูนตั้งไลฟ์สด มันมองไม่เห็นชัดๆแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ค่อยๆตัดออกทีละนิดนะคะ รังผึ้ง ค่อยๆตัดออกทีละนิดค่ะ งานยากไหม งานยากค่ะ ถ้าไม่ชำนาญ ประสบการณ์ไม่ถึงเหมือนกลุ่มพ่อพานนี้ ยากค่ะ ยากมากๆเลย ด้วยความชำนาญและประสบการณ์ที่มีมายาวนานของพ่อพานและทีมงานนะคะ สุดยอดเลยค่ะ ตูนได้ไปติดขอบรังเลยค่ะ ไปอยู่ใกล้ๆติดขอบรังผึ้งเลยค่ะ ครั้งแรกค่ะที่ได้อยู่ใกล้ขนาดนี้นะคะ อยากเก็บภาพมาให้เพื่อนๆได้เห็น นี่ค่ะ นี่ได้รังผึ้งลงมาแล้ว1ชิ้นนะคะ อันนี้แค่1ชิ้นนะคะ อันนี้แค่1ชิ้น นี่กล้องตูนตั้งไลฟ์สดไว้ อันนี้น้อง <laughs> นี่น้องพานตัวเล็ก น้องพานตัวเล็ก <laughs> อยู่ด้วยกันค่ะ อยู่ด้วยกัน น่ารักมาก เก่งมากเลยค่ะ ไม่กลัวเลย นี่ ดูต่อนะคะ ตูนตั้งกล้องไลฟ์สดไปด้วย แล้วก็เอาตัวเล็กถ่ายจนเอารังนี้ลงมาหมดนะคะเนาะ อยากให้เห็นค่ะว่า รังใหญ่แค่ไหน แล้วก็เขาทำงานกันยังไง นี่ค่ะ ยังไงตูนฝากเพจคักคักโคราชด้วยนะคะ คักคักโคราชแฟนเพจค่ะ แล้วก็ฝากทางช่อง YouTube นะคะ คักคักโคราชค่ะ ฝากติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ฝากติดตามคลิปต่อๆไปของตูนด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมีมาให้ชมเรื่อยๆ อย่าลืมนะคะ คักคักโคราชแฟนเพจ ทางช่อง YouTube คักคักโคราชค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ตูนด้วยนะคะ เดี๋ยวตูนจะพาไปชมคลิปต่อๆไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวจะมีผลงานต่อๆไปมาให้ชมเรื่อยๆเลยค่ะ วิธีการนะคะ เอาตะข่ายเอาสวิงค่ะรองไว้นะคะ แล้วก็ใช้มีด ปาดรังผึ้งนะคะ ปาดรังผึ้งทีละชิ้นทีละชิ้นค่ะ เพราะว่ารังใหญ่มาก คนหนึ่งก็คอยรับนะคะ คอยช่วยกันรับ ใส่ในสวิงใส่ในตะข่ายนี้ค่ะ เอาลงมาทีละชิ้นทีละชิ้นจนกว่าจะหมดนะคะจนกว่าจะหมดค่ะ นี่ค่ะ วิธีการทำงานนะคะเนาะตูนอยากให้เห็นใกล้ๆเหมือนตูนเห็นจังเลยค่ะ ตูนถ่ายหลายครั้งแล้วนะคะ ถ่ายหลายครั้งแล้วแต่ครั้งนี้ใกล้สุดค่ะ ครั้งนี้อยู่ติดขอบ รังผึ้งเลยค่ะ ใกล้สุดเลย ก็เลยอยากเอามาให้พี่น้องได้เห็นนะคะ การทำงานของทีมงานพ่อพาน ชำนาญนะคะความชำนาญ ประสบการณ์ ของพ่อพานที่มีมายาวนานที่ทำมายาวนานนะคะ นี่ค่ะ ช่วยกันช่วยกัน เอาลงมาทีละชิ้น ทีละชิ้น ทีละชิ้นค่ะ จนกว่าจะหมดค่ะ นี่ สามท่านนะคะ ช่วยกัน มีพ่อพานพึ่งพงทาซานปลาแดก มีจ่าวรพจน์มีพ่อพานขาวนะคะเนาะช่วยกัน3คนส่วนตูนกับพานหม่องขยอขยแยเขาถ่ายคลิปแบบนี้แหละค่ะ อยากได้คลิปไปลงให้เพื่อนๆได้เห็นกันเนาะ ถามว่าอันตรายไหม อันตรายค่ะเนาะถ้าไม่มีอุปกรณ์ safety นะคะ อันตรายมากเลย แต่พวกตูนมีอุปกรณ์ safety ทุกอย่างนะคะ ก็เลยไม่อันตรายค่ะสำหรับพวกตูนนะคะเนาะ safety อย่างดีเลยค่ะ เหมือนคลิปแรกที่ตูนลงไปนะคะ ก่อนขึ้นมาเราต้องใส่ชุดยังไง safety ยังไงนะคะเนาะตูนก็เลย ไม่กลัวนะคะ ไม่อันตรายสำหรับตูนนะคะ แต่ถ้าไม่มีอุปกรณ์ safety อันตรายมากค่ะ ผึ้งหลวงบางคนแพ้นะคะ ตัวใหญ่มากเลยค่ะ แม่ผึ้งตัวใหญ่มากเลย นี่ค่ะ เก็บภาพมาให้ดู ติดขอบรังเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝาก คักคักโคราชแฟนเพจแล้วก็ช่อง YouTube นะคะคักโคราชคักคักโคราชนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ตูนด้วยนะคะ นี่ ทีมงานตัวน้อยก็มาค่ะ พานหม่องพยอขย ทีมงานตัวน้อยน้องเทอร์โบนะคะ นี่ อนุบาล3เอง ไม่กลัวเลยค่ะ ไม่กลัวเลย น้องเทอร์โบ นั่งเฝ้ารังผึ้งค่ะ นั่งเฝ้ารังผึ้ง ฝากติดตามด้วยนะคะ